สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้าครับ ตอนเช้าตอนนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal วันนี้พ่อใหญ่กานต์พามายามรี่ครับเนี่ย มากับลูกชายน้อย ลูกชายน้อย แหม ลูกชายน้อยของพ่อใหญ่กานต์ น้องโยชิครับ น้องโยชิ <laughs> สวัสดีครับดิลูก สวัสดีครับ ช่องพ่อก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเลย โอ้ย มือหาย เออ สวัสดีครับ อยู่ ป.2 แล้วครับเนี่ย อยู่ ป.2 แล้วนะครับ ปาไปเบิ่งปลากันเนาะ เบิ่งปลา มันลงรี่บ่ เมื่อคืนฝนตกแฮงหลายครับ น้ำท่ามีเบิดนะ น้ำในไฮ่นาก็มี ปลาน่าสิลงรี่อยู่ ไปเบิ่งซะก่อนครับ เอาคุมาใส่ครับ น้ำไหลพรมๆ อยู่ เบิ่งเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ่งเด้อ มีปลาบ่น้อ เบิ่งกัน คือบ่มีปลาเหรอฮะ บ่เห็นจักโตได้ ปลาไปไสเบิดละปลา โอ้ มันบ่มีพี่น้อง มันเป็นฮู ปลาออกเบิดแล้ว ฮูตรงปงอยู่นี่ เบิ่งแต่ละ โอ้ ฮูบักใหญ่หนึ่ง นี่ เมื่อวานก็เป็นฮู มื้อนี้ก็เป็นฮูอีกเลย ปลาไหนสิอยู่เนาะ ปลามันบ่อยู่เด้ครับเนี่ย โอ้ย ปลาออกเบิดล่ะ โอ้ย เสียดาย เสียดาย อ่ะ น้องโยชิถ่ายให้พ่อหน่อย เออ อุตส่าห์พาลูกชายมาว่าจะมาเบิ่งปลาบ่ได้ โอ้ย หาหน่อไม้ไปแกงอีกแล้ว บ่ได้ปลาก็หาหน่อไม้ไปแกงอีกแล้วพี่น้อง ข้าวก็งามงามพี่น้องเบิ่งละ ข้าวเจ้าใหญ่หว่าน ข้าวเจ้าใหญ่ไว้ หน้าหว่าน เอ้ย น้ำไหลพรมๆ อยู่ ปลาบ่มีจักโต ออกเบิด โอ้ย โอ้ย เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ อึ๊บ เดี๋ยว เอาผ้านี่แหละมัดใหม่ เมื่อวานก็มัดไปรอบหนึ่งแล้ว ปลาออก มื้อนี้เอาอีกแล้ว คือมีแต่ฮู แมงหยังลงวะ เออ บ่ได้ปลาเลยน้องโยชิ แย่เลยเนาะ <laughs> ส่ำนี้ เจอกันคลิปใหม่ครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal คือเก่าครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิลงใหม่เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม